การแก้กรรมไม่ใช่ไปทำพิธีอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อลบล้างกรรม เหมือนอย่างที่มีข่าวหลายข่าวในปัจจุบันว่ามาทำพิธีอย่างนั้นอย่างนี้จะแก้กรรมได้ฟังดูแล้วมันก็ช่างน่าสมเพชเวทนากับปัญญาของมนุษย์ที่จะหาแต่วิธีทางลัดจนเกิดความคิดเห็นอันเป็นวิปลาสมีการถอดกรรมยกเลิกกรรมให้กันได้ด้วยถ้ามันง่ายขนาดนั้นพระพุทธองค์ท่านก็คงทรงทำไปนานแล้ว ดูแล้วก็ช่างน่าสงสารกับผู้ที่ต้องการจะหลุดพ้นยิ่งนักเราจะโดนหลอกกันอย่างนี้ไปอีกสักกี่ครั้งจึงจะพบทางหลุดพ้นที่แท้จริงเหตุสี่ประการที่พระพุทธองค์นั้นทำไม่ได้เมื่อมีพระสาวกรูปหนึ่งถามพระพุทธองค์ว่า ในเมื่อพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้รู้ผู้มีเมตตา และยังทรงเป็นผู้มีฤทธิ์มาก เป็นถึงสัพพัญญูเจ้า ทำไมพระองค์ยังไม่สามารถทำให้คนพ้นทุกข์ได้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทรงตอบให้ฟังว่า ดูก่อนภิกษุผู้สงสัย ถึงแม้ตถาคตจะมีฤทธิ์มากเพียงใด แต่ก็มีอยู่สี่ประการที่ตถาคตไม่สามารถที่จะกระทำให้สัตว์ได้ ประการหนึ่ง ตถาคตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมของเหล่าสัตว์ได้ใครสร้างกรรมเอาไว้คนนั้นต้องรับเอาเองเพราะไม่มีใคร รับแทนกันได้ ประการที่สองปัญญาให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ ประการที่สาม ความศิวิไลของธรรมะ ไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาลต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ความจริง ประการที่สี่คนที่ไม่มีวาสนาที่ดีกับพระตถาคตธรรมะจึงไม่สามารถเข้าถึงเขาผู้นั้นได้ ตถาคตจึงโปรดเขาไม่ได้ แม้ฝนจะตกทั่วฟ้าก็ยังไม่เกิดประโยชน์กับต้นหญ้าที่ไร้รากแม้พระธรรมจะกว้างใหญ่ไพศาลเพียงใด ก็ยากที่จะโปรดคนซึ่งไร้วาสนาได้